เป็นแก้วเป็นแสง
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยว วันนี้เขาอุตส่าห์แต่งชุดสูทมาก็ต้องรอดิ มันจะได้ contrast กับลุคเมื่อวานนะ เฮ้ยแน่นอนแถมลูลูมาด้วย สีมัทฉะสีมัทฉะ
วันนี้สวยเหรอ วันนี้หายสวย
เอ้ยรู้ท้ายหาย นี่เป็นสูตรแทน เขาเรียกว่าแบบใบหลอกๆเป็นไงกันบ้างครับวันนี้รอนานไหม มา โอ้โห
3 วันก็รอได้
มาเลยสุราษฎร์ ครับผมเป็นไงกันบ้างครับส่วนใหญ่มากี่โมงครับ
8 โมง ตั้งแต่เมื่อวาน
7 โมง8 โมง7 โมง8 โมง ยังไม่ตื่น
เมื่อวานงานจบก็มานั่งเลยครับ
นอนอยู่ ตื่นกันเร็วมากเลยนะใครเมื่อวานใครไปงานกันบ้างครับ นี่สนุกไหมครับสนุกไหมครับ ใช่มันซึ้งมัน อันนั้นแอบไปร้องต่อที่บ้าน อะไรนะครับ เออใช่มีคนแอบโชว์กล้ามเอ็นเจ ใส่ body fit เลยหล่อไหม ไปถึงเอ็นเจหล่อไหมเมื่อวาน ขอบคุณครับโอ้โห คุณมาดังมากเลยนะ เราเป็นดูโอกันเราเขาเรียกอะไรไงสูสีกันสูสีกัน เป็นดาราภาคใต้กับเด็กเลี้ยงวัว อะไรนะ อะไรนะครับ เต้นอะไรนะ ดาราภาคใต้ อุ้ยฟังกันเบื่อแล้ววะ เขามีเพลงใหม่แล้วเนี่ยอยากฟังเพลงยังอยากฟังเพลงยัง คิดว่าผมมาร้องเพลงเลย เต้นอะไรใจเย็นฟังเพลงดีกว่า คิดว่าผมมาร้องเพลงอะไรครับ มุยไกลใช่ไหม หลัง26หลัง26เฮ้ย งั้นเอาเป็นว่าไปฟังมุมไกลกันดีกว่าผมกิตงามชนะกิจจานะครับนักแสดงจาก Love Sick 2024 ครับผม
นะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องบอกว่างานสยามเซ็นเตอร์ The Musical Art of Toy นะครับ ก็เลยอยากรู้ว่าน้องกฤฏิ์เนี่ยปกติ มีสะสมหรือว่าเล่น Art Toy บ้างไหมครับ
ส่วนเขาแบบเขาเรียกไงซื้อเป็นแบบของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับเรา
เราก็เริ่มสะสมแล้ว
กลายเป็นเฮ้ย
เยอะเลย
น่าสนใจดี
ครับ
แล้วบางอย่างมันเขาเรียกไงมันมีแบบพวกแบบเหมือน art toy แบบฟุตบอลนะฮะ ถูกไหมแล้วผมเป็นคนเล่นกีฬาแล้วเห็นแบบแล้วก็เลยคิดว่าอาจจะเป็นสิ่งของอย่างหนึ่งที่เราน่าจะแบบสะสมเป็นแบบสิ่งของที่เราสามารถเอาไปดูต่างหน้าที่บ้านได้ในวันนี้
แสดงว่าเริ่มเข้าวงการอาร์ตทอยแล้ว
ใช่ฮะ
นะครับดังนั้นวันนี้งานวันนี้ครับ ต้องบอกว่าสยามเซ็นเตอร์ X Toy Zero Plus
โอ้โห
อันนี้เป็นเครื่องหัวเล็กน้อยๆนะครับ
ใช่ ปกติเสริมส้นเขาอยู่ด้านล่างอันนี้เสริมส้นบนหัว
หูไงหูก็ตายหูก็ตาย
อ๋อใช่อ๋อเป็นผมก็ได้
กอดได้กอดได้
กอดที ครับ
เมื่อกี้เราพูดว่าอยากเห็นเขาทำอะไรนะ อยากดูไหม เดี๋ยวต้องถามทีมงานมีเพลงพอจะมีเพลงสักนิดสักกระจุดนึงไหมโชว์สเต็ปหน่อยแล้ว
โอ้
ควงกันได้เต้นรำกันได้นะประสานมือหมุนหมุนตัวอะไรอย่างนี้ได้หมดเลย สลับ blocking กันหน่อยไหมหมุนซ้ายหมุนขวา สามารถมุกซ้ายมุกขวาหาเป็นแฟนได้เลย
น้องเขาเต้นคนเดียวเลยอ่ะไม่จับมือผมเลยอ่ะ
เข้ากันมากเหมือนซ้อมมาด้วยกันนะครับ แอบไปซ้อมด้วยกันมาหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่โอ้เขามีเดินหน้าถอยหลัง9อะไรนะ94ถอย5แสดงว่าน้องเอสเตอร์บันนี่เนี่ยจบมาจากโรงเรียนเต้นลีลาศเนี่ย
บอกเลยว่าบัลเล่คือฝีมือไม่ธรรมดาคนนี้
ไม่ธรรมดาครับ โอเคไหมโอเคไหม
โอเคไหมเอาเหมือนน้องยังสนุกอยู่ยังเต้นไม่หยุด
น้องน้องเลินแต่ว่าคือแล้วสงสารน้องนะครับแต่น้องก็ไม่เบานะ
น้องตอนนี้น้องตบคืนแล้ว
น้ <laughs> องก็ง้างมือคืนเหมือนกันแล้วน่ารักมาก
ถือว่าสู้คนอยู่
น่ารักน่ารักไม่ธรรมดานะครับ แต่ชาชาน่าสนใจนะตัวนี้นะ
ให้น้องเล่นนะกลัวหัวน้องจะหลุด
นะครับตัวน่ารักมากนะครับก็มาหาน้องๆได้นะ
กันยัง
น่าจะมีแล้วแหละ
ยัง น้องชมมียัง
มีเยอะแยะมากมายถ่ายไว้นั้นเนี่ยจะบอกว่า น้องไม่ได้มาปรากฏตัวง่ายๆนะครับเนี่ยวันนี้มาหาพี่กิตแล้วก็มาหาแฟนๆ
ซีเขตของผมเองนะ
สยามเซ็นเตอร์โดยเฉพาะเลย
ถูกไหม
นะครับ ก็พอปากหอมคอเนาะอย่างที่คาร์บอนบอกไปใครอยากมาเจอน้องๆมาเจอได้นะครับทุกวันหยุดแล้วก็ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับเป็นรอบ
ได้ฮะ
นะครับผม
ได้นะฮะ
เราจะเก็บภาพอีกสักนิดโอเคได้แล้วใช่ไหม
ดูเลยลงหนังแล้วลงมาเลย
แต่เขาอย่างนี้จริงๆนะเขาน่ารักกันมากใช่ไหมครับอยู่เขาร้องเพลงเนี่ยตั้งแต่เช้าทุกเช้าจนถึงตอนนี้
ใช่ผมแอบเห็นในทวิตอยู่
น่ารักมากนะครับซึ่ง ลัคกี้แฟนเมื่อกี้ก็ได้ไปนะครับจำนวนจำกัดไม่เรียกว่าคนที่สั่งซื้อจากทางค่าย
ใช่ครับผม ใช่ถูกต้องครับ
ก็จะมารับแล้วก็มีอะไรนะ ไม่มีดวงเหรออยากมีไหมถ้าอยากมีเดี๋ยวพี่จะให้งานเขาเนรมิตให้ได้
อยากมีไหมอยากมีไหม
อยากมีไหม ต้องบอกว่าช่วงนี้เนี่ย ใกล้ปีใหม่ถ้าปีใหม่มันต้องน่าจะมีของขวัญ
ถูกต้อง
มีใครอยากได้ของขวัญจากกิจบ้างขอเสียงกรี๊ดหน่อยแล้วใครกรี๊ดดังได้คนนั้น ใครกรี๊ดดังได้คนนั้น ตอนนี้ได้ยินแค่น้องผ้าพันคอสีแดง
โอ้ยใจเย็นใจเย็นพักก่อนลูกโอ้ยใจเย็นใจเย็น
ยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุนะอันนี้ก็ เดี๋ยว แสดงว่าแฟนคลับกิจเนี่ยก็บ้ายออยู่นิดนึง
เก็บเสียงไว้ตอบคำถามดีกว่า
เฮ้ย เราบอกเขาได้เหรอแล้วอยู่นี่ใจเย็นใจเย็นเป็นพร้อมเหมือนทหารอ่ะพร้อมอย่างเงี้ยใจเย็นนะครับเอาพร้อมไหม โอเค เดี๋ยวจะถามเป็นข้อนะ ข้อหนึ่งมันก็ ไม่ได้ไล่เลเวลความยากนะ
และอยู่ที่ดวงล้วนๆเลย
อยู่ที่ดวงนะครับ ข้อหนึ่ง ยัง คำถาม
One, two or three.
one two or three คิดว่า three
สี่สามนะฮะสาม
เขาคิดว่าสามมีใครอีกมีใครอีก
สี่
มีใครอีก
วันที่ 22
นี่เกิด 22ไหมครับ ไม่ได้เกิด22แต่อยากตอบใช่ไหมเกิด22 นะ
เอาเกิดที่สอง
จริงไหมเนี่ยนี่บัตรประชาชนไหม
หนึ่ง
คิดว่าข้อไหน ข้อ2มี2มี1มี3ตอนนี้พี่ต้องการคนที่ตอบให้ทุกครบทุกข้อจะได้เฉลยเนาะ โอเค เอเตอร์บันนี่ นับแล้วกิจนับ3แล้ว หมดเวลา
โอ้เสียใจด้วยนะครับ
พี่คนข้างหน้าตอบเลยครับมา
เดี๋ยวของพี่คนนั้นก่อน
คนไหนครับ
พี่คนที่เป่ายิงฉุบแพ้ครับ
มามีตัวไหนบ้างครับ
10
อะไรนะครับตัวนี้ตัวอะไรนะตัวนี้ตัวอะไรนะ ครับตัวนี้ตัวอะไรนะนี่ครับขอบคุณครับยืนด้านข้างได้เลย ง่ายนิดเดียวพี่บอกแล้วว่าข้อมูลที่บอกไปมีประโยชน์เห็นไหมนักเรียนไม่ฟังครูนะครับ <laughs> นะเอาข้อต่อไปนะสู้ต่อสู้ต่อยังมีอีกตั้ง4ตัวเนี่ยกิจ
ถูกต้องฮะ
มาข้อที่4ง่ายขึ้นง่ายขึ้น ง่ายจริงอันนี้ น้องกฤษ ร้องเพลงอะไรบ้างในซีรีส์ Love Sick 2024อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มีกี่
เอา
กระโดดพุ่งเลย
ลดช้อยมายังลดช้อยมายัง
เพิ่มแบบเพิ่มคุณสมบัติใส่เสื้อสีขาวแล้วก็กางเกงสี
ดำ
น้อง
ยังมีไหมยังมีไหมครับยังมีผู้เข้าชิงไหม
น้องอย่าแกล้งได้ไหม
เผาได้ไหมลูก มีการต่อแล้วนะฮะต่อเหมือนตลาดนัดเลย
น้องอย่าแกล้ง
<laughs> มีไหมครับ
ตอนนี้เหลือกี่คนนะ
น้องกีดอย่าแกล้ง
ยกมือหน่อยยกมือหน่อยจ้ะ1ท่าน2เดี๋ยวดูข้อต่อไป
ยังไม่ปล่อยไม่นับ
EP 6ไหม EP 6วะ
เดี๋ยวเราดูข้อต่อไป
ยังไม่ปล่อยไม่นับ
เดี๋ยวน้องกิจจุ่มให้เดี๋ยว
นี่ครับ
ลุ้นข้อต่อไปนะครับมาอีกนิดเดียวมาอีกกี่ตัวนะครับ2ใช่ไหมฮะอีก3ตัวด่วนๆนะ3ตัวนะรอบนี้เราจะคัดหาผู้โชคดีแบบรวดเร็วทันใจนะครับ ข้อต่อไปครับ งานสยามเซ็นเตอร์ X Toy Zero Plus จัดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงเมื่อไหร่ที่เพลงมุมไกลๆที่น้องกิจร้องโชว์ไป
อยาก
มีความยาวทั้งหมดกี่นาทีเอามาเตรียมนะข้อสุดท้ายนะ
มุมไกลๆเหรอหรอไกลๆ
ข้อสุดท้ายนะครับข้อสุดท้ายนะ มา
ไม่มองครับ
ข้อสุดท้าย ในซีรีส์ใช่ไหมครับ จะมีเพื่อนของกฤษเนี่ย ที่แสดงเป็นพีทหรือน้องพกใช่ไหมครับ ซึ่งในซีรีส์เนี่ยเขาจะเป็นตัวที่ไปไหนมาไหนด้วยกันนะครับ ตามติดกันตลอดซึ่งเรียกว่าเป็นคู่หูใช่ไหม เช่นเดียวกับลูลูเดอะพิกกี้ลูลูเดอะพิกกี้เนี่ยเขาก็มีคู่หูของเขาเหมือนกัน
เป็นเพื่อนสนิท ถูกต้องครับ
อยากรู้ว่าใครตอบได้บ้างว่า คู่หูของลูลูเดอะพิกกี้ชื่ออะไร กันได้นะครับ ยาวๆจนถึงวันที่ 2 กุมภาพันธ์นะครับ
อันนี้เขาแกะให้เขาแกะเลยใช่ไหม
2568 แกะเลยครับ แกะเลย แกะกล่องเลย แกะออกจากกล่องเลยเดี๋ยวเรามาฉีกทีเดียวพร้อมกัน
Secret secret
นะครับ
secret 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 secret
มากันยาวๆนะครับ จนถึง 2 กุมภาพันธ์68 นะครับ 2568 มาดูน้องๆได้หรือว่าช็อปตัวไหนก็สามารถช็อปกลับบ้านไปสะสมไปเล่นได้นะครับอ่ะแกะและฉีก
secret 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 ก็อยากให้ทุกคน enjoy กับชีวิตในอนาคตครับ ก็ปีใหม่นี้อยากให้ทุกคนสนุกกับปีข้างหน้าปีต่อๆไปก็ทุกคนมีความสุขมากๆครับผม
ขอบคุณครับนะ
ขอบคุณครับ
วันนี้สนุกสนานมากๆในนั้น เก็บภาพความประทับใจหน่อย
ได้เลยครับ ขอบคุณมากครับวันนี้เดี๋ยวมีโอกาสเจอกันวันที่ 28 ถ้าไปดูคอนเสิร์ตกันได้นะ
สวยมาก
บ๊ายบายนะคะ คนหล่อบ๊ายบาย